ทำไมโรงพยาบาลรัฐถึงติดลบทุกปี โรงพยาบาลเอกชนกำไรแทบทุกปี เรามาดูกำไรของโรงพยาบาลเอกชนดีกว่าว่ามายังไงกัน เรามาดูว่าอย่างเช่นโรงพยาบาล DBMS เนี่ยที่เป็นอันดับ 7 ของประเทศไทยนะครับของมูลค่า อยู่ที่อันดับ 7 นะฮะก็มาดูว่ารายได้ก็ประมาณนี้เลยรายได้รวม ตั้งแต่ปี 61 ครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มาสะดุดตอนปี 63-64 ซึ่งเป็นช่วงโควิด แล้วก็ตอนนี้ก็กำไรมาแล้ว จะเห็นว่ามันจะมีสะดุดบ้างก็จริงในช่วงโควิด แต่มันก็เป็นกราฟเทรนแนวขึ้นตลอดเลย ถ้าเราเทียบกับตัวหุ้นของที่ว่าติดลบเนี่ยก็คือ CHG โรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ย ก็มาดูกราฟดูว่าเออเป็นยังไงบ้าง ก็เห็นว่ามันก็เรื่อยๆนะ ถึงแม้จะไม่โดดหวือหวามากช่วงนี้ แต่มันก็เป็นช่วง sideway เห็นไหม ก็เลยคิดว่าเอ๊ะกำไรมันก็เรื่อยๆนะโรงพยาบาล มันเป็นอยู่ในหมวดของกินของใช้ที่คนจำเป็นเนาะ ก็ไม่ได้มีส่วนชี้นำให้ลงทุนอะไรมากมาย แต่ว่าอยากให้ดูว่า เนี่ยกำไรโรงพยาบาลมันก็มีนะ แต่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยไม่มีกำไรเลย เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐเลือกลูกค้าไม่ได้ ทุกคนคือลูกค้า และโรงพยาบาลก็ได้กำไรจากรัฐบาลที่ให้มาแต่ละปี ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนายกในแต่ละสมัยด้วยว่าให้เท่าไหร่ในแต่ละปี ก็เลยติดลบกันแบบนี้รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก 75%เนี่ยเป็นของคนไทย ต่างชาติ 25%เนี่ยก็จะมีทั้งคนที่มาทำงานในประเทศไทยกับคนที่ต่างชาติที่มาท่องเที่ยวแล้ว ก็คือรวมกันแล้วเนี่ย 25%เอง เรามาดูรายได้หลักตัวโรงพยาบาล DBS กัน อย่างที่เราเห็นว่าเนี่ย เห็นไหมต่างชาติ 24%ในปีนี้ ปีก่อนต่างชาติที่ 18%เนี่ยมาดูตรงนี้ครับ ก็คือผู้ป่วยในกับผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยในก็คือคนที่นอนโรงพยาบาล คนนอนโรงพยาบาลก็คือต้องมีการใช้จ่ายที่สูงมาก ดังนั้นรายได้ของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็เลยได้สูงตาม แต่ผู้ป่วยนอกก็คือคนที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลคือรับยากลับบ้าน ก็ประมาณนี้นะก็เราเลือกเอาแล้วกันว่าเราอยากจะไปโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลรัฐจะมีข้อจำกัดก็คือรับคนไม่จำกัด ส่วนโรงพยาบาลเอกชนก็มีข้อจำกัดคือเรื่องรายได้และค่าใช้จ่ายนั่นเองนะฮะ ก็ลองเลือกกันเองว่าเราจะได้สวัสดิการแบบไหน ก็ลองไปปรึกษากระเป๋าของตัวเองดูนะครับ